Forex เหรอคะก็ตอนนี้ก็ได้เข้าไปชี้แจงกับทาง DSI นะคะใหม่ละเพราะว่า ต้องชี้แจงตรงนี้เพราะว่าเกิดการทำสำนวนใหม่
อ่า
ทั้งหมด
ค่ะ
ครั้งที่แล้วที่เราเข้าไปเนี่ยก็มีคนหลายคนที่เข้าไปเยอะมากนะคะทั้งผู้เสียหายทั้งคนที่รู้จักเยอะมากแต่ณตอนนี้เนี่ยที่ต้องเข้าไปใหม่เพราะว่า เท่าที่เราทราบคือการทำสำนวนใหม่เพราะฉะนั้นการทำสำนวนใหม่ต้องเข้าไป
ค่ะ
ให้ปากคำใหม่หมดเลยก็คือเริ่มทำใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ในฐานะที่เรา เรื่องผ่านของ Forex มันมีมาสักระยะหนึ่งเนาะก็ บอกนะที่นี้ว่าเกิดความเสียหาย
เราถือว่าเราเป็นผู้เสียหาย
เกิดความเสียหายณที่นี้นะ จะบอกเลยว่าเสียทั้ง เงิน เสียทั้งจิตใจเสียทั้งสุขภาพจิตเสียหลายอย่าง
เห็นว่าแบบเสียไปแบบหลายล้านแบบเป็นสิบสิบล้านอะไรเงี้ย
เป็น10 ค่ะก็เกินแหละ และตอนนี้ก็คือรู้สึกว่า ยังไม่จบมันก็ต้องมีการดำเนินการต่อไปซึ่งณวันนั้นนะคะที่เข้าไปก็ได้ ให้ความร่วมมือกับทาง ท่านแล้วก็ DSI อย่างดีแล้วเราก็ ทำอะไรที่เขาบอกว่าให้เราทำเราก็ให้ปากคำแล้วก็สอบไปหมดแล้วค่ะว่ามีความยังไงอะไรลักษณะยังไง
กังวลไหมครับเกี่ยวกับคดี
ไม่กังวลเพราะว่าเรารู้สึกว่าณปัจจุบันนะอยากได้เงินคืนอะอยากได้เงินที่เราทำแล้วก็อยากได้กลับมาให้เร็วที่สุดแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้
มีการปรึกษาใครผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนๆในวงการอะไร
ก็มีทนายอะค่ะทนายแล้วก็จะมีคนที่ นักแสดงมีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาลงอยู่ในนั้นด้วยเขาก็โทรมาถาม หลายคนนะคะก่อนหน้านี้ว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะณตอนนี้ก็คือ ต้องร่วมกันเข้าใจว่า ก็ต้องเดินหน้าทำงานการหาเงินกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบนั้นต่อไปเพราะว่าการลงทุนนะคะเราไม่มีความรู้เนาะ เอาบอกเลยเราไม่มีความรู้เราเป็นลักษณะแบบคนที่อยากลงในนะที่นี้ก็คือทำอะไรก็ได้ที่เราได้ผลประกอบการกลับมาโดยที่เราไม่ได้ดูเบื้องหลังว่าเงินยังไงอะไรอย่างเงี้ยเรามีหน้าที่ทำงานทำแล้วก็
เอาเงินลงอย่างเดียว
ลงทำแล้วก็ลงแล้วก็กลายเป็นว่าวันหนึ่งถ้าเกิดมันมีการเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่า ต้องระมัดระวังมากขึ้นแล้วก็มีการระแวดระวังในลักษณะการที่เราจะทำอะไรก็ นะคะคิดให้รอบคอบเพราะว่าบางทีการลงทุนคือความเสี่ยงณที่นี้คือเสี่ยงแล้ว <laughs> แล้วบางทีเจ็บแล้วเราก็ต้อง จำ <laughs> เจ็บแล้วก็ต้องจำแล้วครั้งต่อไปก็ ค่อยๆดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนคนก็โยงว่าแบบเครียดไม่รับงานเลยไม่ทำอะไรหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห ไม่
งานค่ะ
ยิ่งเป็นอย่างนี้ยิ่งต้องทำงานหนักมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ทำเรียกได้ว่าแบบสายตัวแทบขาด <laughs> ทำหนักมากจริงแล้วก็รู้สึกว่าก็ต้องพยายามทำงานให้ cover เงินที่เราเสียไป